จุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งแรก จุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งแรกหลังจากเรียนจบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจแล้วผมได้งานเป็นนัก ชวเลข และนักทำบัญชีผม ผลจากการที่ผมได้ฝึกฝนนิสัยในการขยันทำงานและต้องการทำงานให้คุ้มค่าเงินตอบแทนผมพยายามพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วจนได้รับความไว้วางใจและเงินเดือนสูงเกินวัยของผม ฮิลยังพิสูจน์ความซื่อสัตย์สุจริตด้วยการได้รับการสนับสนุนให้เป็นผู้จัดการแทนที่คนเดิม ทำให้เขาได้เป็นผู้จัดการเหมือนที่หนุ่ม เมืองที่หนุ่มที่สุดโดยมีอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นและต้องดูแลคนงานกว่า สามร้อยห้าสิบ คนแล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับผม นายจ้างของผมหมดอนาคตและผมก็ตกงานนี่เป็นความพ่ายแพ้อย่างแท้จริงครั้งแรก ของผมและมันเข้ามาโดยที่ผมไม่สามารถควบคุมได้เลย ผมไม่ได้เรียนรู้บทเรียนครั้งนี้จนหลายปีผ่านไป